Check. Rising up, back on the street.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วงเวลาดีๆ YEAH Happy Hour Happy Life ค่ะ วันนี้เรามาประจำการกันอยู่ที่สาขา Siam Square ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปค้นหาผู้โชคดีนะคะ ว่าแจ็คพอตจะไปตกอยู่ที่ใคร ไปกันเลยค่ะ
It happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip.
และแล้วเราก็ได้ผู้โชคดีกันแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราแถมของรางวัลให้กับลูกค้านะคะ เป็นรองเท้าเอาไปใส่เท่ๆเก๋ๆกันเลยค่ะ
ครับ
หนึ่งคู่
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ซื้อรองเท้าแล้วอยู่ดีแถมรองเท้าให้อีกคู่เลยครับรู้สึกประหลาดใจมากเลย <laughs> ตกใจเล็กน้อยครับ
ซื้อในราคาเท่าไหร่เอ่ย
ซื้อ เห็นพี่เขาบอกลด30%นะครับเหลือรู้สึกจะ2,000ต้นๆนะครับคุ้มค่ามากเลยครับ
ค่ะสอง ราคา 2,990 ค่ะ แล้วก็ลดไปอีก 30%นะคะ เราจัดโปรโมชั่นครั้งนี้ คุณลูกค้ามีความรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ดีครับเหมาะกับยุคเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้นะครับพี่ อยากให้มีจัดบ่อยๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
To the challenge of our rivals and the last known survivors of this prey in the night.
วันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีประจำสาขา Siam Square กันไปแล้วนะคะ ถูกดีคุ้มและได้ของฟรี ไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะ นอกจากที่เย่และครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่สาขาไหน โปรดติดตามกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
Straight to the top. Had the guts to get to glory. Went the distance, now I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger. It's the